มาถึงเรื่องของไรเดอร์ท่านนี้นะครับเขาบอกว่าถูกเก๋งชนแล้วก็หนีครับอาการเนี่ยหนักข้อเท้าเนี่ยเกือบขาดนะคุณผู้ชมแต่ว่าจนถึงตอนนี้ผ่านมาสี่วันไม่มีความคืบหน้าทั้งๆที่มีหลักฐานสำคัญคือภาพวงจรปิดครับ
ครับ
ดูนะครับนี่
โอ้โฮ
คือเหตุการณ์เกิดไวมากนะครับฝั่งมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์เนี่ยเขาจอดชิดอยู่ซ้ายของถนนแล้วเก๋งคันนี้ครับแซงปาดหน้าแท็กซี่ไปแล้วก็ไปเฉี่ยวชนไรเดอร์จนเขาล้มจุดนี้คือถนนเพชรบุรีมุ่งหน้าแยกอโศกครับกลางดึกของวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาฝั่งไรเดอร์ชื่อว่าคุณสมชายอายุห้าสิบเก้าปีครับ แผลที่ถูกชนเนี่ยทำให้กระดูกข้อเท้าข้างขวาหักแล้วก็มีแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ วันนี้เราลงพื้นที่ไปครับไปคุยกับเมียของคนเจ็บเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าคืนนั้นสามีกำลังไปส่งอาหารให้กับลูกค้าที่แยกอโศกระหว่างทางจู่ๆมอเตอร์ไซค์มันดับสามีก็เลยเข็นเข้าข้างทาง จังหวะนั้นเก๋งครับก็มาพุ่งชน คือลักษณะก็คือเก๋งเนี่ยตอนแรกอยู่ฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็ปาดเข้าเลนขวาปาดแท็กซี่ไปแล้วก็ จังหวะที่ปาดเนี่ยแหละไปเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์ พอเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมครับน้องสาวก็ไปที่สน.มักกะสัน ไปติดต่อเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับไปขอภาพวงจรปิดแต่ว่าไม่เจอกับร้อยเวรเจ้าของคดีเจ้าหน้าที่นายอื่นก็ไม่ช่วยอะไรด้วยเธอบอกแบบนี้ก็เลยบอกให้น้องสาวไปขอภาพวงจรปิดกับทางกทมจนได้หลักฐานสำคัญนี้มา จากวันนั้นจนถึงวันนี้สี่วันเต็มๆแล้วคดีไม่มีความคืบหน้าเลยก็เลยตัดสินใจออกมาร้องกับสื่อมวลชนนะครับเพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ฝากไปถึงคนที่ขับรถเก๋งถ้าคุณดูข่าวนี้ คุณชนแล้วหนีคุณต้องมารับผิดชอบนะครับ
ครับ
ก็อยากให้เขาอ่ะมาดูเราหน่อยเพราะว่าของเราอ่ะเจ็บเยอะจริงๆ ค่ะถ้าเขาคืออยากให้ช่วยให้เขาช่วยเหลือเราบ้างอ่ะหลักฐานก็คือตั้งแต่ดูได้น้องสาวได้กล้องมาคือยังไม่ได้กลับไปหาตำรวจอีกเลย แล้วมีน้องสาวได้โทรไปเมื่อวานนี้ว่า คดีของพี่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะเขาบอกว่ายังยังค่ะ คือเขาตอบมาว่ายังต้องน่าจะเป็นวันจันทร์เขาคือเขายังไม่ได้ทำอะไรให้เรา
อืมชนแล้วหนีอีกแล้วนะครับ
ครับ เจอบ่อย
อืม
เออ
ใช่
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้